อันนี้คือยกที่ห้าครับอันนี้ยก
กรรมการอภินันท์ครับเช็ดเนื้อเช็ดตัวได้หน่อยครับยกสุดท้าย คนชนะจะได้แชมป์พร้อมด้วยหกหมื่นแปดพันบาท
อันนี้คือยกที่ห้านะครับยกที่ห้า
และก็ช่วยเกียรติยศครับ เอาครับเพลงทองเชิดครับปลายยกสุดท้าย
เดินเลยเดินเลยเดินเลยเอาเลยเอาเลย ตามไม่ตามเอาเลยตามมาเลยตามมาเลย เดินอย่างเดียวนี่ไม่ต้องรอแล้ว ก็ตั้งแกงนักเร็วเร็วเร็วตั้งเร็ว ก้าวเดินเลย
ในยกที่ห้ายกสุดท้ายครับเราฟังประกาศคะแนนอย่างเป็นทางการนะครับ
ครับขอกราบเรียนเชิญครับ ผู้ใหญ่อารีพงนุ่นครับจากหมู่ห้าตำบลเขาทองนะครับเรือผู้ใหญ่นกเขา นะครับได้ขึ้นสู่เวทีนะครับ เพื่อเป็นเกียรติแล้วก็มอบถ้วยมอบเงินเดิมพัน แล้วก็มอบเข็มขัดนะครับ
ทำไงดีอะทำไงดีอะ
ไม่เป็นไรครับควายนาเบินมีอนาคตครับควายนาเบินมีอนาคตนะครับ นะครับฝ่ายชนะครับมารับเอินพันธ์ที่ผมเลยครับ
ครับ สำหรับผลการให้คะแนน ของกรรมการ ทั้งสามท่าน กับคู่มวยชิงแชมเปี้ยนมวยไทยพันธมิตรแดนใต้รุ่นหกสิบห้าปอนด์มวยหญิงครับ กรรมการท่านที่หนึ่งให้ควายแดงสี่สิบ เก้าคะแนนให้น้ำเงินสี่สิบเจ็ดคะแนน กรรมการท่านที่สองให้ควายแดงสี่สิบเก้าคะแนนน้ำเงินสี่สิบเจ็ดคะแนน กรรมการท่านที่สามให้ควายแดงสี่สิบเก้าคะแนนน้ำเงินสี่สิบเจ็ดคะแนนผลการแข่งขันควายแดงเป็นควายชนะคะแนนครับ เพื่อเป็นเกียรติกับแชมเปี้ยน